สวัสดีครับมาเจอกับลุงตั้มอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงตั้มจะสอน SketchUp นะ เรามาสร้างบ้านกันดีกว่าอ่ะ เรามาทำกันด้วยกันดีกว่าอ่ะลุงก็มือใหม่นะ เริ่มเนาะ ว่าจะสร้างได้หรือเปล่านะ คนที่ คือคือจับมาบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ไม่คล่องเท่าไหร่นะอ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ ก่อนอื่นนะครับ ลุงเอาแบบ ที่ลุงสเก็ตไว้ในกระดาษนะ ลองมาวางได้เลยป้าง อ่ะคร่าวๆนะ ขยาย ขยายใช้เครื่องมือตัวนี้นะ เนี่ยสเกลเนี่ย ขยาย ให้เรามองเห็นนะ ว่าเราจะขนาดเท่าไหร่นะ แล้วก็ใช้ลูกศรตัวนี้ เครื่องมือตัวนี้ ลากมาปึ๊บนี่ อันนี้ลุงสเก็ตออกมานะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่หน้าบ้านนะ แล้วก็หลังบ้านก็เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาด้วยเนี่ย โอเค อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย อ่ะ ก่อนอื่นลุงก็วาดสี่เหลี่ยมตัวนี้ อ่ะ เรามาดูขนาดตัวนี้เท่าไหร่ สี่ อันนี้แปดเนาะ อันนี้สี่ แล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปเลย คลิกค้างไว้ก่อนนะ ใส่คำว่าสี่นะ อ่ะ สังเกตนะครับ มุม ด้านขวานะ dimension ตัวนี้นะ สี่นะ แล้วก็ลุงก็เปลี่ยนเป็นโหมดอังกฤษเนาะ อ่า ไปที่มอม้านะ นี่มันจะมีขีดขึ้นมา จากนั้น เลขแปด สี่ขีดแปด แล้วก็ enter นะ นี่ อันนี้ยาวใช่ไหม น่าจะผิดรูป น่าจะเป็นแปดนะ เอาใหม่ เอาใหม่ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาใหม่นะ อ่า แปด มอม้า แล้วก็สี่นะ ปึ๊บ นี่ อ่า <laughs> ลุงก็จะย้อนแป๊บหนึ่งนะ อันนี้น่าจะอยู่ด้านหน้านะ อันนี้นี่อยู่ด้านหน้านะ อันนี้ด้านหลังน่าจะมีห้องครัวนะ ไม่เป็นไร ก็ ดูดูกันไปก่อน อ่า ต่อไปเป็นห้องนอน ห้องนอนนี้คือสี่คูณสี่ อ่า แล้วก็กินสี่มอม้าสี่ อ่า ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นสี่คูณสี่เนาะ ห้องครัวนี้น่าจะเลยมาตรงนี้นะ แบ่งครึ่งก่อนนะ เอา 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 ดินสอนะ มาไว้ตรงให้มีรูปสีเขียวขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ ขีดตรงมาประมาณนี้นะ อ่า ก็อีก อีกอันนึงก็ขีดตรงมาปุ๊บ เนี่ยมันจะมีล็อกของมันอยู่แล้ว คลิกเข้าไปเลย ปึ๊บ นี่ อันนี้ลงไปน่าจะ สี่นะ ปึ๊บ เพราะว่าจะเป็นห้องครัว ปึ๊บ อ่า อันนี้สองคูณสองก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ ครึ่งของสี่ก็สอง อ่า นี่น่าจะเป็นห้องน้ำ อันนี้ห้องครัว อันนี้น่าจะลบนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ลบตรงนี้ อ่ะ ห้องมันจะออกมาประมาณนี้ อันนี้คือห้องรับแขกเนาะ กว้าง ต่อไปก็จะคือห้องนอน ห้องนอนนี่คือตัวนี้ต้องลบนะ ห้องนอนหนึ่งห้องนอนเนาะ แล้วก็จะมีห้องครัว อันนี้ห้องน้ำ อ่ะ โอเค จากนั้นใช้คำสั่งตัวนี้ ตัวนี้นะ ลองขยายเข้าไป พิมพ์ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่า ทุกช่องนะ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง อันใหญ่ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ ได้ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยนะ เราใช้คำสั่งลบตัวนี้ อ่า ลุงจะลบเส้นด้านในก่อน ที่มันตัดกันด้านในนะ ตัดออกหมดเลย ปึ๊บ ผิด กด คอนโทรล Z นะ กลับคืนนะ อ่า สมมติว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราลองปรับมุมดูเอา สกอร์เมาส์นะครับ สามารถที่ปรับมุมนะฮะ สกอร์เมาส์ของของของเมาส์นะ จากนั้นใช้คำสั่งตัวนี้ extrude ตรงนี้ push push ตรงนี้นะ จากนั้นลากขึ้นมาปึ๊บ อันนี้สักสามนะ สูงสามเมตรนะ อ่า อันนี้พื้นลุงจะสูงสัก ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ extrude อ่ะ สังเกตตัวนี้มันจะเป็นพื้นมันจะเป็นสีฟ้าๆนะ เราจะ refresh ให้มันเป็นสีขาวคลิกขวานะ กับด้านมันนะครับ reverse face ตัวนี้อ่ะ ทุกอันเลยนะครับ นี่ อ่า จากนั้นเราก็ได้ประมาณนี้นะ ซาร่าออกมาหน่อยเนาะ เอาซาร่าคลิกออกมาได้เลยนะปึ๊บนี่ กำหนดขนาดเนาะบ้านเรานะ อ่า ว่าเสร็จเรียบร้อย เราจะทำประตูตรงนี้ เราจะเอาตลับเมตรขึ้นมา ศูนย์ สูงสัก ศูนย์จุดหนึ่ง อ่า อันนี้ลุงจะเข้าประมาณ ศูนย์จุดห้า นะ ประมาณ ห้าสิบ เซน จากนั้นความกว้างของมันของหน้าของหน้าต่างของเราก็ประมาณ สามจุดห้า กว้างมากเลยนะ อ่า จากนั้นว่านี่ หนึ่งเมตรนะ หน้าต่างลุงเอาประมาณสัก หน้าต่างยาว สัก ห้าสิบ ศูนย์จุดห้า ออกไปหนึ่งเมตร ศูนย์จุดห้า อ่ะประมาณนี้เนาะ ความสูงของ สองเมตรสิบคือ สองจุดหนึ่ง หน้าต่างสูงจากพื้นดินประมาณสัก ศูนย์จุดหก อ่ะประมาณนี้เนาะ ลุงก็ใช้สี่เหลี่ยมตัวนี้วาดไปเลยนี่ประตูนะ ปุ่มเข้าไป นี่ประตู นี่หน้าต่างไม่ใช่ประตูอ่ะ จากนั้นเสร็จเรียบร้อยเราก็ลบ เส้นที่เราไกด์ไว้ อ่ะประมาณนี้ จากนั้นนะครับใช้ extrude push เนี่ยตัวนี้ ดันมันเข้าไปนะจะมีเส้นปะขึ้นมาก็คือการตัด ดันเข้าไป นี่คือการตัดนะ ตัดให้มันทะลุนะ อ่ะเอาเหมือนเดิม ขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะแล้วจากนั้นสูงไป ศูนย์จุดหก สิบเซน เข้าไปสักหนึ่งเมตร อันนี้ก็ห้าสิบ ศูนย์จุดห้า หน้าต่างก็เหมือนกัน อ่าหนึ่งเมตร ศูนย์จุดห้า สูงเมื่อกี้เท่าไหร่ เราไม่น่าจะ อ่ะวาดเอาตัวนี้ไว้ก่อนก็ได้ ปึ๊บ สูงครับ หนึ่งจุดห้า นะ อ่ะวาดสี่เหลี่ยมเข้าไป อ่าประมาณนี้ อันนี้ห้องนอนได้ไหม ห้องนอนนี้น่าจะ อ่า เดี๋ยวลุงขอวาดตรงนี้ออกมาก่อนหรือเราวาดข้างในก็ได้นะ วาดข้างในห้องขึ้นมานะ ปึ๊บ สูงห้องนี้น่าสูง ศูนย์จุดแปด นะ เผื่อเตียงอะไรอีก ออกจากกำแพงมาสักหนึ่งเมตร หนึ่งเมตร หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้แล้วก็วาดเข้าไปสี่เหลี่ยม จากนั้นดันให้มีเส้นปะปึ๊บนี่การทะลุละ ห้องน้ำ ห้องน้ำนี้หลุมวาดมาเลยนะ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า นะ ประมาณนี้ ดันเข้าไปทะลุเลย อันนี้ยังไม่ได้ดันนะดันเข้าไปฟึบ ฟึบ อันนี้คร่าวๆนะครับยังไม่ได้เป็นทำบ้านจริงนะเราเราวาดให้มันขึ้นมาให้ ให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูก่อนนะครับ อ่ะหนึ่ง ขึ้นไปหกสิบศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า ปึ๊บห่างนี้สัก หรือว่าเราดันตรงนี้มาก็ได้ ปึ๊บ หนึ่ง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดห้า อันนี้น่าจะได้อีกอันหนึ่ง เอ๊ะไม่มาแป๊บหนึ่งนะ หนึ่งจุดห้า อันนี้ต้องห่างจากนี้ครับมานี่มาละหนึ่งเนาะ หนึ่งจุดห้า อันนี้ครึ่งครึ่งดีกว่าแป๊บนึง สองบานก็พอลองดู คร่าวๆนะ ไม่ไม่เน้นสวยเท่าไหร่เนาะ ปึ๊บห้องครัว ห้องครัว ลุงวัดตรงกลางออกมาก่อนนะ ปึ๊บได้ประมาณนี้ ผมก็ตีเส้นอันนี้ออกไปประมาณสัก สองเมตรสี่สิบ ก็หนึ่งจุด สองเนาะ อันนี้ก็หนึ่งจุดสองนะประมาณ ลบเส้นกลางออก ก็วาดสี่เหลี่ยมทับไป อ่า คร่าวๆประมาณนี้ก่อนเนาะ จากนั้นเรามาดูว่าประตูเราใส่ตรงไหน ประตูมีตรงนี้ ของห้องน้ำห้องนอน ห้องนอนออกตรงนี้เลย ห้องนอนเราวาดข้างในก็ได้ข้างในก็วาดออกไปสักสิบ ศูนย์จุดหนึ่ง สูงร้อยแปดสิบ หนึ่งจุดแปด กว้างแปดสิบ ศูนย์จุดแปด วาดขึ้นมาเลยปึ๊บ อ๋อเมื่อกี้เราไม่ได้ปรับพื้นให้สูง ศูนย์จุด นี่ทะลุไปปึ๊บมีเส้นปัก ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ ต่อไปห้องครัวเราเอาไว้ตรงนี้ประตู ออกไป ศูนย์ จุดหนึ่ง นี่ ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดแปด นะ ความสูงของประตู แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมเข้าไป ปึ๊บ ทะลุ จุ๊บ นี่ ห้อง ห้องนอน เดินมาฟึบเข้าห้องครัว ห้องครัว ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำต้องผ่านทะลุห้องครัวมา อ่ะ ไม่เป็นไร ปึ๊บ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดแปด วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมา เจาะทะลุ ฟึบ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ น่าจะมีกระจกตรงนี้อีกอันหนึ่ง คลิปจะยาวแป๊บหนึ่งนะ มีประตูออกหลังอีกอันหนึ่งก็ได้อ่ะ ปึ๊บ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดแปด เท่ากันหมด วาดสี่เหลี่ยมครอบเข้าไป ปึ๊บ อ่า นี่ประตูออกหลัง ไอ้เส้นตรงนี้เราก็ลบออกเลยใช้ยางลบ อ่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ถ้ารูปหมดแล้ว ประตูหน้าต่าง ต่อไปเราจะวาดตรงนี้ แท่น ด้านล่างของมัน ปึ๊บ ไม่เอา เอาสี่เหลี่ยมครอบไปเลย ปึ๊บ อ่า อ๋อ อันนี้เราต้องคุบไปก่อนนะ คุบชิ้นงานไปก่อนนะ แล้วก็ double click double click เข้าไป คลิกขวา make group จากนั้นวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมา ครอบไปเลย ปึ๊บ นี่ เอาสูง ฐานสักสูงสักยี่สิบ ศูนย์จุดสอง หน้ายื่นประมาณสักสามเมตรไหม แท่นนี้สักหนึ่งเมตร หนึ่งเมตร อ่า ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปตกแต่งนะ อีกคลิปหนึ่งเนาะ อันนี้คือโครงสร้างเฉยๆเนาะ ปั๊บ จากนั้นเรามาทำหลังคาครอบเข้าไป อ่า อันนี้ก็ double click คลิกขวา make group จากนั้นวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมา เราจะวาดหลังคา ปั๊บ นี่ ปึ๊บ สูงสักร้อย ร้อยยี่สิบ หนึ่งจุดสอง ประมาณนี้นะ จากนั้นเราดันเอาเอาลูกศรสีดำนะ จิ้มตรงนี้ อ่ามาใช้ลูกศรตรงนี้ move นี่ ลากลงมาด้านล่าง อ่า ลงเอาศูนย์จุดแปด หรือว่าเราชิดไปเลยก็ได้ชนไปเลย เหลือสัก เหลือสักหนึ่ง อ่ะเหลือสักสิบเซนเนาะ อ่ะจากนั้นลุงใช้ตัวนี้นะ ดันขึ้นไปฟื้บกด control หนึ่งครั้ง ดันขึ้นไปกด ศูนย์จุดหนึ่ง ดันอีกทีหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะดันครั้งเดียวก่อนก็ได้อ่ะ เราจะทำยื่นออกมานะสัก หนึ่งจุดสอง เมตร ด้านข้าง หนึ่งจุดสอง เมตร หนึ่งจุดสอง เมตร หนึ่งจุดสอง เมตรนะ จากนั้นลุงจะเพิ่ม เมทัลชีทเข้าไป ศูนย์จุดศูนย์สอง ให้มันมีมิตินิดนึง ตกแต่งนี้เราก็เราค่อยทำก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง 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 นี่ให้มันดูสวยนะ นี่เราจะได้โครงสร้างของ บ้านเฮ้ยยังไม่เสร็จเราต้องมีอะไรอีกเดี๋ยวดูก่อนนะ มีหลังคากับเสาหนึ่งเสาเนาะ โอเคหลังคานี่คือเราก็วาดขึ้นมาได้เลยนะ นี่เท่ากับอันนี้แปดเมตร กว้างก็สาม ปึ๊บ เมื่อกี้ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง กด Ctrl ศูนย์จุดศูนย์สอง ดับเบิลคลิกรัวๆ Make Move ใช้ลูกศรตัวนี้นะ Move นะ ดันขึ้นมาด้านบนนะ เออเราก็จะได้ประมาณนี้นะ จากนั้นใช้คำสั่งตัวนี้ rotate นะ จิ้มลูกศรขึ้นลงนะ ให้มันเป็นระนาบเดียวกัน ให้มันเป็นสีแดงนะ ลองลากมาไกลๆสักประมาณนี้แล้วก็จากนั้น กดมันลงนะ ความชันของมันประมาณสักหกนะ ปึ๊บนี่ประมาณนี้นะ ถ้าเราจะแก้ไขไอ้หลังคาเราก็ double click เข้าไปเราต้องยื่นออกมาสัก หนึ่งจุดสอง เมื่อกี้ หนึ่งจุดสอง นี้หนึ่งจุดสองสอง ศูนย์จุดศูนย์สอง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองสอง นี่เราจะได้โครงสร้างบ้านนะ เฮ้ย แต่ลืมไปอันนึงก็คือเสา เสาบ้าน เราก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลย เสาน่าจะอยู่ตรงมุมตึกนะ ลงขีดใต้บรรทัดเข้ามาก่อนปึ๊บ เข้ามาสัก ศูนย์จุดห้า จากนั้นวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วแต่ว่าเสาเราจะขนาดเท่าไหร่นะ เอา ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสาม นี่ ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสาม แล้วก็ใช้ตรงนี้ push pull ดันมันขึ้นไปปึ๊บ ดับเบิลคลิกด้วยนะ ดับเบิลคลิกแล้วก็ make group ไปนะ จากนั้น copy มาเลย เมื่อกี้เราวัดไป ศูนย์จุดห้า กดอันที เออ กด Control นะ เพื่อ copy มาวางนะ อ่ะ สังเกตมันยังไม่ถึงนะฮะ เห็นไหม แต่เมื่อคลิกเข้าไปแก้ไขได้นะ ซูมเข้าไป หรือว่าเกี่ยวกดตัวนี้ ปึ๊บ นี่ มีเส้นปะขึ้นมา อ่า นี่มีเส้นปะ แล้วก็ดันมันขึ้นไป ปิดเส้นปะซะ นี่นะ เราก็ได้โครงสร้างบ้านของเราแล้วนะ ในคลิปต่อไปนะ ลุงจะตกแต่งเนาะ แล้วก็ใส่ material เข้าไปเนาะ อ่า อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ลุงนะ ลุงจะทำคลิปต่อต่อไปครับ มีใครมีคอมเมนต์ก็สามารถถามใต้คลิปได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ